เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ หัวข้อ สัจจะจะทำให้ท่านเป็นไท ข้อพระคำหลัก ยอห์น บทที่แปดข้อที่สามสิบสอง สามสิบสอง และพวกท่านจะรู้จักสัจจะ และสัจจะจะทำให้ท่านเป็นไท อ่านพระคัมภีร์ ยอห์น บทที่สิบหกข้อที่สิบสาม สิบสาม เมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงเสด็จมาแล้ว พระองค์จะนำพวกท่านไปสู่ความจริงทั้งมวล เพราะพระองค์จะไม่ตรัสโดยพลการ แต่พระองค์จะตรัสสิ่งที่พระองค์ทรงได้ยิน และพระองค์จะทรงแจ้งแก่พวกท่านถึงสิ่งต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น อ่านพระคัมภีร์ ยอห์น บทที่แปดข้อที่สามสิบหก สามสิบหก เพราะฉะนั้นถ้าพระบุตรทรงทำให้พวกท่านเป็นไท ท่านก็เป็นไทจริงๆ อ่านพระคัมภีร์ ยอห์น บทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด ขอทรงแยกพวกเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริง พระวจนะของพระองค์เป็นความจริง เนื้อหา พระเยซูอ้างถึงพระองค์เองว่าเป็นความจริงในยอห์น บทที่สิบสี่ข้อที่หก หก พระเยซูตรัสกับเขาว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา เนื่องจากพระคัมภีร์บอกเราในข้อพระคำหลักในวันนี้ว่าความจริงจะทำให้ท่านเป็นอิสระ หรือ สัจจะจะทำให้ท่านเป็นไท นั่นหมายความว่าหากท่านมีพระเยซู ท่านก็เป็นไทจากการเป็นทาส ยอห์น บทที่แปดข้อที่สามสิบหก สามสิบหก เพราะฉะนั้นถ้าพระบุตรทรงทำให้พวกท่านเป็นไท ท่านก็เป็นไทจริงๆ หากท่านมีพระบุตร นั่นหมายความว่าท่านจะไม่มีวันอยู่ในความเป็นทาสในรูปแบบใดๆได้เลย ซาตานทำลายผู้คนมากมายโดยทำให้พวกเขาเป็นทาส นอกจากนี้ เมื่อมันเห็นว่ามันไม่สามารถหยุดผู้เชื่อจากการรับใช้พระเจ้าได้ มันจะมองหาช่องโหว่ในชีวิตของพวกเขาเพื่อที่มันจะทำให้พวกเขาเป็นทาสให้ได้ ความแข็งแกร่งทางกายภาพของคนอื่นจะไร้ประโยชน์หากเขาหรือเธออยู่ในความเป็นทาส นี่คือเหตุผลที่ตำรวจจับกุมผู้คนด้วยกุญแจมือ ที่เป็นเช่นนั้น พวกเขาจึงไม่สามารถหลบหนีได้ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งกว่าตำรวจก็ตาม มีคนจำนวนมากที่ถูกพันธนาการโดยกองกำลังแห่งความมืด หากคนเหล่านั้นทำธุรกิจที่คนอื่นทำอยู่ พวกเขาจะต้องล้มละลาย อย่างไรก็ตาม มีพระเจ้าผู้ทรงพระนามว่าสัจจะ ผู้ทรงเต็มพระทัยและสามารถปลดปล่อยพวกเขาได้ วันนี้ผมขอประกาศให้ทราบว่า หากท่านกำลังประสบกับการเป็นทาสในด้านใดด้านหนึ่งในชีวิตของท่าน กองกำลังที่พันธนาการท่านไว้จะกระจัดกระจายไปในทิศทางต่างๆ ในนามของพระเยซู คริสเตียนจำนวนมากตกอยู่ภายใต้การเป็นทาสของความยากจน เพราะพวกเขาไม่รู้ความจริงเกี่ยวกับมรดกอันมั่งคั่งของพวกเขาในพระคริสต์การได้มาซึ่งพระคริสต์เป็นการได้ความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์สามารถสัมผัสได้ คือการเป็นไทที่มีผลต่อความเป็นไทหรืออิสระในจิตใจ ซึ่งมีพระพรมากมายที่ลูกหลานของพระเจ้าจะได้รับ แต่น่าเสียดายที่คริสเตียนจำนวนมากไม่สามารถเข้าถึงพระพรเหล่านี้ได้ เพราะพวกเขาไม่รู้จักความจริงอันจะนำพวกเขาสู่ความเป็นไทนั้น ความจริงก็คือพระวจนะของพระเจ้าตามพระธรรมยอห์น บทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบเจ็ด ยิ่งท่านศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยความช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์มากเท่าไหร่ ท่านก็จะยิ่งเข้าใจสิทธิอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านในพระคริสต์และพระพรที่พระองค์ประทานให้แก่ท่านมากขึ้นเท่านั้น สิ่งนี้จะทำให้มั่นใจได้ว่าซาตานจะไม่สามารถนำท่านไปอยู่ภายใต้การเป็นทาสในรูปแบบใดๆได้เลย ท่านที่รัก หากท่านรู้สึกว่าท่านกำลังเป็นทาสในด้านใดด้านหนึ่งของชีวิต จงศึกษาว่าพระวจนะของพระเจ้ากล่าวอย่างไรเกี่ยวกับด้านนั้นของชีวิตท่าน ฟังคำเทศนาและอ่านหนังสือที่เขียนโดยผู้รับใช้พระเจ้าเกี่ยวกับด้านนั้นของชีวิตโดยเฉพาะ ขณะที่ท่านศึกษา พระวจนะจะนำแสงสว่างมาให้ท่าน และท่านจะได้รับการปลดปล่อยตลอดไป ประเด็นอธิษฐาน พระบิดา โปรดเปิดตาของข้าพระองค์ให้มองเห็นความจริงของข้าพระองค์เพื่อที่จะได้ดำเนินไปในอิสรภาพอันรุ่งโรจน์ของข้าพระองค์ ในพระนามพระเยซู อาเมน